สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับท่านพร้อมที่จะเก็บแล้วครับ ล้างสี่รอบได้อย่างนี้แหละครับท่าน เพราะว่าสกปรกมากครับตอนที่ผมทำการล้างครับคือไม่มีความสวยงามมาเลยครับตอนนั้นครับดำปีดูไม่จืดเลยครับท่านลักษณะง่ายๆคือ เปรียบเทียบกับเหรียญนี้นะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับเหรียญปีพศนี้นะครับเนี่ย ดำกว่าเหรียญนี้ด้วยซ้ำครับทำที่ผมทำการล้างครับครั้งแรกนะครับแล้วมาดูครับตอนนี้ครับที่ทำการล้างแล้วครับเนี่ย เปรียบเทียบกันดูครับ นี่ครับความคมชัดเจ๋วนี่ต่างกันอย่างมากมายเลยนะครับท่านเหรียญด้านด้านข้างล่างเนี่ยที่ผมจะรีวิวนี่คือเหรียญนี้ครับท่านและเป็นปีที่ผลิตยากผลิตน้อยที่สุด ในบรรดาเหรียญสิบบาทครับเป็นอันดับที่สามเลยครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับหายากมากครับในปัจจุบันนี้ผลิตไม่เยอะครับไม่ถึงหนึ่งล้านเหรียญด้วยซ้ำ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้ครับเนี่ยนี่ครับลักษณะแตกต่างกันไหม คมชัดแจ๋วครับกับยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ ความแตกต่างห่างกันเยอะมากนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เพราะว่าเป็นเหรียญที่เดี๋ยวค่อยบอกว่าปีปีพศอะไรและจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านอีกอย่างคือ ผลิตน้อยราคาดีมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีครับนี่ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆครับท่าน ปากกาผมคงไม่ออกหมึกเลยนะครับเนี่ยผมไม่อยากทำการล้างอีกรอบหนึ่งครับมันจะสึกหรอมากกว่านี้แค่นี้มันก็ เห็นประวัติศาสตร์ชัดเจนอยู่นะครับสวยงามอยู่นะครับท่านไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับแต่ก็ยังดีครับเนี่ย ที่ปีพศนี้ผมมีอยู่ครับตอนนี้ อยู่ประมาณหกเหรียญครับท่าน ซื้อมาสองครับอีกสี่เหรียญนั้นน่ะเก็บได้จากในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่าน แต่นานแล้วนะครับท่าน ตั้งแต่ โควิดยังไม่เข้ามาเลยหกเจ็ดปีก่อนนู้นนะครับท่านที่ผมเก็บได้มานับจากนั้นมาเท่าเดือนนี้ไม่ได้สักเหรียญเลยครับไม่มีอีกเลยหลังจากสี่ปีต่อมาเนี่ยไม่มีเลยครับท่านในระบบหมุนเวียนมีอย่างเดียวคือต้องกำการซื้อจากนักสะสมมืออาชีพซะแล้วครับ เขา ถ้าเขาจะขายเหรียญละพันสองพันเลยนะเป็นธรรมดานะครับเนี่ยทั้งที่ไม่ใช่ตรง ยู เอ็น ซี แต่ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี แล้วไม่ต้องพูดถึงครับหมดปัญญาซื้อแล้วผมบอกตรงนะครับ เพราะผมยังไม่มีเงินที่จะรับซื้อนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็คือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมาก สวยงามเหมือนกันนะครับนี่โอเคมากนะครับสุดยอดเลยครับเนี่ย ไม่มีเนื้อกงเนื้อเกินให้เห็นเลยนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับเหรียญที่ทำการแล้วมันต้องออกสภาพนี้ครับสวยงามไหมโอเคมากนะครับ มันต้องมีวิธีการทำการล้างอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วลงไปคลิปหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านคงจะรู้นะครับ สำหรับขอบเฟืองแต่ละเบียบนี้ จะจะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทเนี่ยแล้วมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรเอ่ย ประเทศไทยครับอักษรบิวครับทำขึ้นมาเพื่อวิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านสองห้าสี่หนึ่งนะครับนี่ครับเหรียญนี้ได้มา เหรียญนี้ตรงๆเลยครับพูดตรงๆเลยผมซื้อมาครับเหรียญละ แปดร้อยบาทครับท่าน แปดร้อยบาทครับซื้อมาเหรียญนี้เหรียญเดียวครับแปดร้อยบาทครับ ที่จริงเขาจะเอาหนึ่งพันครับแต่ผมดูสภาพแล้วขอไปขอมาได้ครับแปดร้อยบาท แล้วมาทำการล้างเองครับเพราะตอนนั้นสภาพไม่ดีมากเลย สภาพดำปีดูไม่จืดเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตล่ะครับอยู่ที่ เก้าล้านเอ้ยพูดผิดครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย เก้า เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านไม่ถึงล้านครับ รับรองว่าราคาตอนนี้ท่านหาไม่เจอเลยครับในระบบหมุนเวียนผม รับรองเลยไม่มีแน่ๆครับแค่ เก้าแสนเศษแค่นั้นเอง ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับที่เหรียญนี้เขายกให้ขึ้น ข้อมูลเก่าที่เขาให้เหมาะๆครับ สองพัน บาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับแต่ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง สองพันห้าร้อย บาทไปเรียบร้อยแล้วครับท่าน พุ่งขึ้นมาดีนะที่พุ่งขึ้นมาแค่ห้าร้อย ถ้าพุ่งขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกพันหนึ่งแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะได้หารับซื้อแล้วครับในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ ผ่านการใช้ครับเหมาะๆครับเนี่ยตกอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทไปซะแล้วละครับท่าน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับ สำหรับ เหรียญสิบบาท ปีพศนี้นะครับ